โดยในภาคเช้าคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สวดมนต์ทำวัดเช้า และปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรทาริณีเกลอเลด กัลยาณมิตรสุวรรณอัมพายูรี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญแสงสว่าง โดยมีกัลยาณมิตรวิสาสะ กัลยาณมิตรเกศชนกเทียนเพ็ง กัลยาณมิตรMaraty กัลยาณมิตรMatthew กัลยาณมิตรมาริสา กัลยาณมิตรMira กา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมทั้งเป็นประธานในพิธีถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานอีกด้วย ในการนี้นะครับผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ในเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อน้อมบูชาพระรัตนตรัย โดยมีกัลยาณมิตรจากวัดพระธรรมกายชิคาโกเป็นประธานร่วมกันครับ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตานำอธิษฐานจิตผ้าไตรกฐิน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น และอธิษฐานจิตประจำวัน พร้อมทั้งแผ่เมตตา จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุมิตร สุหัจโช แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดี สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันต่อไปครับ